ងាយហើយនឹងមិនចកនឹងកំពិសបាទគីមានដាក់គីអានេះទឹអុយនេះខ្ចប់ទឹកប្រហុកទឹកប្រហុក อันนี้ยานี้เขาตัวตื้อไตรอ่าตึกไตรอันนี้กระชมร์กระชมร์อ่ากระชมร์รเป็นมะนาวนะครับทุกคนมะนาวมองโบมูปรานชานะมาเนี่ย,รยปรงางชนะเมย์ที่เขาขายมา5ปีแล้วนะครับ ปิ้งปอก็คือมะเขือเทศนะทุกคนเป็นมะเขือสีเขียวด้วยลกกี่าวเดต็ลวกเออเหมืลกมี่มียนจะ้วยนั่นและเออมีนตะโกนเมีนไปเมีกระสับอ่าลกเหลอไนะเขาต็ปน้ไหมลิกลิก่ะตะกี้อ่ามือคือตัวลล็ก អើទៅជួយអានេះចូលទៅលហុងអាលហុងអាលឹងលឹងនោះគេហៅទៅទេគេរត់ច្រោតអាច្រោតអាទាំងឈ្ងាញ់អ៊ីត្រកនេះគេហៅថាយ៉ាងឈ្ងាញ់ឈ្ងាញ់ដូចឈ្ងាញ់ខ្លាំងអាឈ្ងាញ់ខ្លាំងអានេះសណ្ដាច់ដីហ៎សណ្ដាច់ដីដុនដាច់ទៅយី

อันนี้็ขาเป็นจีนจ๋อามีสุดโอ้่านกินอะไรครับอันนี้ราคาขร้านะบอมมาเมิน ปราหเปลือนอ่ามาเมินปราหเปลือนก็150บบาทนะครับน,นี่ยิ้มด้วย